อะไร เข้าใจไหมคะว่า ห้วงเวลามันไม่มี เวลาคือสิ่งที่เรากำหนดไว้เว้ยคือตอนแรกอะเบียร์ไม่เข้าใจหรอก แต่พอเบียร์เริ่มมาลองใช้กฎแรงดึงดูดอะค่ะแล้วก็เราสามารถสั่งมันได้เลยอะค่ะ ว่าจะให้มันเกิดขึ้นเร็ว หรือจะทำให้มันเกิดขึ้นช้า ทั้งหมดทั้งมวลมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อว่าคุณเชื่อแล้วพลังงานของคุณสูงจริงๆมันถึงจะเกิดขึ้นได้ แล้วคุณต้องสื่อสารกับจักรวาลเป็น คือทางเดียวที่คุณจะสื่อสารกับจักรวาลได้ก็คือ energy ที่คุณส่งออกไป หาเขา บอกเขาจักรวาลไม่อ่านภาษาพูดไม่รู้เรื่อง จักรวาลไม่รู้จักตัวเลขจักรวาลไม่รู้จักเวลา1 ปีคืออะไรไม่รู้ จักรวาลไม่รู้จักตัวเลข1 ล้าน10 ล้านมันมองว่าเท่ากัน เข้าใจฟิลปะแต่สิ่งที่เขาสื่อสารกับเราได้ก็คือพลังงานที่มันออกจากตัวเรา ที่เรารู้สึก ว่ามันจะเกิดขึ้นรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วรู้สึกว่าฉันได้รับแล้วฉันเป็นผู้หญิงวันละ1,000 เหรียญแล้ว ฉันเป็นผู้หญิงวันละ100 เหรียญแล้วแต่ความรู้สึกนั้นเราโกหกไม่ได้ไง มันต้องเชื่อในถึงขั้นแบบ เชื่อไปแล้ว เชื่อไปแล้ว มันคือการเชื่อไปแล้วมันไม่ใช่คำว่าจะเชื่อหรืออยากเชื่อ คือมันเชื่อไปแล้ว มันได้รับไปแล้ว แล้วคุณต้องส่งต่อ energy นั้นอะแบบ high vibration จริงๆอะมันถึงจะได้